ยินดีต้อนรับสู่ DRIVE CULTURE แหล่งรวมความหลงใหลในยานยนต์นวัตกรรมและอนาคตขององค์การขับขี่ ถ้าคุณรักรถและอยากอัปเดตวงการยานยนต์ก่อนใคร คุณมาถูกที่แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไปขับเคลื่อนสู่อนาคตด้วยกัน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นั่นคือ BYD Atto สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า และบอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นแต่มาเปลี่ยนเกมทั้งตลาด ประเทศไทยกำลังเร่งเข้าสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้า และ BYD Atto สาม กำลังเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ รถ เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดคันนี้ผสมผสานทั้งดีไซน์ประสิทธิภาพและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในแพ็กเกจที่ราคาน่าคบ ไม่ว่าจะเป็นถนนในกรุงเทพที่แสนวุ่นวาย หรือเส้นทางธรรมชาติในเชียงใหม่ Atto สาม ก็พร้อมลุย เพียงแค่เห็นก็รู้แล้วว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดา ด้วยดีไซน์สปอร์ตไฟหน้าเลดล้ำอนาคต และกระจังหน้าสุดโฉบเฉี่ยวทุกองค์ประกอบให้ความรู้สึกทันสมัยและพรีเมียม ไม่ได้แค่ตามเทรนด์แต่มาสร้างเทรนด์ใหม่เลยก็ว่าได้ ด้านสมรรถนะก็ไม่แพ้ใครด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าและแรงบิด สามร้อยสิบ นิวตันเมตร ออกตัวแรงนุ่มนวลและเงียบแบบที่รถน้ำมันทำไม่ได้ เร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง เจ็ดจุดสาม วินาที ประหยัดพลังงานแต่แรงเกินคาด ระยะทางก็หายห่วงขับได้ไกลถึง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง จะวิ่งในเมืองหรือออกต่างจังหวัดก็ไม่มีปัญหา และถ้าต้องการชาร์จเร็ว ก็ใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า นาทีในการชาร์จจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นชาร์จแป๊บเดียวก็พร้อมลุยต่อ ภายในห้องโดยสารคือสวรรค์ของคนรักเทคโนโลยี หน้าจอสัมผัส สิบสองจุดแปด นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Apple CarPlay Android Auto คำสั่งเสียงและระบบอัปเดตผ่านออนไลน์แถมยังตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง ไฟ ambient ที่เปลี่ยนสีตามเพลงและพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายทุกการเดินทาง ด้านความปลอดภัย BYD ก็จัดเต็มมาให้ระบบช่วยขับขี่อย่าง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทุกอย่างมาครบเพื่อความมั่นใจในการขับขี่ และราคาก็น่าดึงดูดสุดๆ ด้วยนโยบายสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าจากรัฐบาลไทย ทำให้ BYD Atto สาม เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถ เอส ยู วี ที่ใช้น้ำมันไม่มีค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็น้อย แต่ได้ประสบการณ์ขับขี่สุดล้ำ นอกจากนี้ BYD ยังขยายเครือข่ายชาร์จและศูนย์บริการทั่วประเทศไทย ทำให้ผู้ซื้อมั่นใจได้ว่าการดูแลหลังการขายพร้อมรองรับเสมอ ดังนั้นถามว่า BYD Atto สาม คืออนาคตขององค์การขับขี่ในไทยหรือไม่ คำตอบคือ ใช่แน่นอน ทั้งสวยฉลาดประหยัดและจับต้องได้ง่ายไม่ว่าคุณจะซื้อรถ อี วี คันแรก หรืออยากเปลี่ยนจากรถคันเก่ารุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า ขอบคุณที่รับชม DRIVE CULTURE ที่ที่ความหลงใหลในการขับขี่เริ่มต้น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า